สรุปคือ ทุนการศึกษากับอันดับมหาวิทยาลัยเนี่ยอันไหนสำคัญมากกว่ากันคะ
ในปัจจุบันนี้นะคะก็ต้องเป็นทุนการศึกษาอย่างแน่นอนเลยค่ะ ทุนการศึกษานะคะช่วยประหยัดค่าเล่าเรียนค่าหอพักนะคะทำให้น้องๆเนี่ยช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองได้เป็นอย่างมากเลยค่ะ
แล้วพี่หมายถึงว่าการลงทุนให้กับการศึกษาเนี่ย มันไม่สำคัญเลยใช่ไหมคะต่อหน้า TikTok เลยนะคะ
สำคัญค่ะ การลงทุนสำหรับการศึกษานะคะไม่จำเป็นต้องเราเอาเอาเงินไปลงทุนให้กับทางมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งมหาลัยค่ะเขาก็สามารถจัดระดมทุนลงทุนให้กับนักศึกษาต่างชาติเข้าไปเรียนในประเทศอย่างประเทศจีนอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นการลงทุนให้กับการศึกษาได้เช่นกันค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้กำไรเป็นในเรื่องของความรู้กลับมาค่ะ
เราสมัครทุนไปเนี่ยจะได้ทุนจริงๆเหรอคะ
การจะได้ทุนจริงหรือไม่นั้นนะคะขึ้นอยู่กับโปรไฟล์ของนักเรียนเลยค่ะน้องๆคนไหนที่อยากจะได้ทุนค่าเทอมหอพักเงินเดือนนะคะก็ต้องมีผลสอบระดับที่สูงค่ะอย่างเช่นคนไหนที่อยากจะเข้าหลักสูตรภาษาจีนจะต้องมี เอช เอส เค ระดับห้าขึ้นไปคนไหนที่อยากจะได้ทุนในหลักสูตรภาษาอังกฤษก็ต้องมี ไอเอลท์ อย่างน้อย หกจุดศูนย์ ขึ้นไปและที่สำคัญนะคะเกรดเฉลี่ยค่ะที่โรงเรียนของน้องก็สำคัญเหมือนกันค่ะจะต้องได้เกรดเฉลี่ยอย่างน้อย สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปค่ะ